สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กันในเกม Mine Souls สาม นะฮะคล้ายๆ Dark Souls นะครับผมแต่เป็น Mine Souls นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไง โอเคไปครับ อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับสอน อ๋อ กิ้ง <laughs> ดู กิ้งกันเนี่ย นี่เราเล่นเป็นสตีฟนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นเป็น run นะฮะอันนี้วิ่ง โอเค มา แล้วก็อันนี้เป็นโจมตีกดคลิกเวลาโจมตีเราก็มี stamina ด้วยนะครับ stamina เราก็จะลดไปเรื่อย โอเค แล้วก็มีอันนี้เป็น lock target อ่า นี่ไง เราก็ตี ตี ตี อ้าว ตายแล้ว ไวจัง แล้วก็อันนี้มีอะไรอ่ะ อันนี้เป็นกด F เพื่อใช้ไอเทมนะฮะ อ๋อ ยังไงมียาอยู่สามขวดนะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ใช้แล้วกัน เฮ้ย อะไรอะ วิ่ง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  โซ่เนี่ย โอ้ มีโซ่ให้เก็บ ไป วิ่งเยอะไม่ได้ด้วย หมดเร็ว ตอนนี้ละหมดเร็ว หมดเร็ว อุ้ย อุ้ย เออตายซะ เรียบร้อย ห้า เก็บมา อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ เป็นกด C อ่ะ อ๋อ C คือเปลี่ยนไอเทมนะฮะ ด้านซ้ายล่างนะฮะ เขาจะเปลี่ยนเป็นขวดยาเป็นไอเทมอื่นนะครับ โอเค เข้าใจแล้ว เฮ้ย มีตัวแอบ อย่างนั้นเหรอ ตายซะโอ้ย อืม ไม่มีโล่เนี่ย เกมนี้ เหมือนเราจะไม่มีโล่นะครับ เราต้องปกป้องตัวเอง ต้องเดินสำรวจ ไม่งั้นผมอาจจะแบบว่าพลาดไอเทม เอาละ มา นี่ครับกระโดดนะฮะ กิ้งยังไงนะเมื่อกี้ กด R ใช่ไหมกิ้ง อือ อุ้ย อือ เรียบร้อยนะฮะสองที แต่ว่าถ้าเราตกจากที่สูงนี่มันเจ็บไหม ไม่เจ็บ โอเค ดีมาก ไม่เจ็บดีมาก ไม่ ไม่ ไม่โดด โอ้ย เรียบร้อย นู่น อีกตัวหนึ่ง คุณครับ คุณทำอะไร คุณ อู้ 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 โอเค มา เรียบร้อย ต้องเช็คให้ดีก่อนนะ เผื่อมีแบบพวกโซอะไรพวกเนี้ย ให้เก็บ ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน เดี๋ยวนะที่เราอ่านหรือยังอะ นี่คืออะไร สรรเสริญดวงตะวันเหรอ อ่า ไป ตรงนี้ ตรงนี้ก็ไปได้ครับ ตรงนี้แยก ผมว่าทางไหนก็ดีแล้วเนี่ย ไอ้ทางเนี้ย เดี๋ยวผมขอเดินดูก่อน ไปทางไหน โอ้โห นี่ให้เก็บไอเทมไหมเนี่ย มีเดินขึ้นไม่ได้นะครับ แล้วก็น่าจะไปทางนู้น อืม โอเค เดี๋ยวผมไปทางนู้นก่อนแล้วกัน ที่มีทางแยกนะฮะ โอเค มานี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมาดูกันว่า ไปทางไหน เดินมั่วๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เจอทางไปเองอุ้ยเดี๋ยว บอส เจอบอสเลยเหรอระวังแชมเปี้ยน เนี่ยนะ เจอบอส สู้ได้ปะ ลองหน่อยแล้วกัน มาดิ มาโอ้ <laughs> โอ้โหโดนเตะทีเดียว ไปเลย แล้วก็เริ่มใหม่ด้วย โอ้โหเดี๋ยวนะของเราไม่หายใช่ไหม อ๋อเหมือนของที่เราเก็บ จะไม่หล่นนะฮะแต่ว่าโซเราหาย <laughs> ไปครับเราขึ้นภูเขาด้วยว่ะ นี่คืออะไรอะศัตรูข้างหน้าโอเค รู้เรื่องขอบคุณที่เตือน ไหนอะ วิดาบใหม่ สรรเสริญความทุกข์ทรมานอืมโอเคอันนี้แรงปะเนี่ย อ๋อคือบอนไฟอะเนี่ย <laughs> เจอบอนไฟแล้ว โอ้โหกว้างมาก เฮ้ยตรงนี้ก็มีเหรอเนี่ย พระเจ้าแล้วผมจะไปไงวะเนี่ยตรงนู้นก็มี โอ้โห มา อืออุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงด้วย อุ้ย มันตีรัวขึ้นปะ เมื่อกี้ มันเหมือนมันตีรัวขึ้นไปลุยต่อ โอ้โหสามตัว ทีละตัวหนึ่ง สอง หนึ่ง สองโอเคทีละอันนะทีละตัวทีละตัว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ค่อยๆค่อยๆหนึ่ง สองโอเคเรียบร้อย ล่วง เราไม่ล่วงใช่ไหม ถ้าสมมติว่าผมกลับมาที่อันนี้มันสามารถ รีเลือดได้ปะเหมือนจะรีได้ แต่มันน่าจะรีมอนด้วยใช่ไหมเนี่ย ขอดูหน่อย อ่านี่ไงอ๋อมี world level หนึ่ง อันนี้ world แรกนะเนี่ย อันนี้คือก็คือ world นี้นะครับ นั่นไงมันรีจริงๆด้วย แล้ว last boss เกมนี้คือใครกัน เฮ้ย โอ้โห อืม อืมเรียบร้อย ตรงนี้มีโซ ฮึบ หัวติด ไม่ถึง อ้าวผมขึ้นไง คืออ๋อนี่ไงขึ้นได้ ในโซมาแล้ว ฮึบหนึ่งอุ้ย หนึ่ง โอเค สวย เออโอ้ยเออเรียบร้อย มีของไหมมีของให้แบบ นี่คืออะไรอ๋อเป็นไปไม่ได้ อะไรเป็นไปไม่ได้ครับ โอ้ยโกเลมเหรอ <laughs> เดี๋ยว ตายไหมเนี่ยเฮ้ยไม่ตายเว้ยเฮ้ยมาแล้วเพลงมาแล้ว อืม สวย หลบได้ เราไม่มีโล่เกาะก็ไม่มีสตีฟ เราจะไม่แพ้ เด็ดขาด หมอตัวแรกโอ้ยอุ้ยแรงด้วย แรงด้วย แรงด้วยครับ แรงด้วยนะ เราไม่เคยกิ้งหลบเลย อุ้ย อือ ตื้อดือดืนอืม อืม โอ้โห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 อย่างแรง อุ้ย เออกระโดด กระโดด อือ อุ้ย อือต้องค่อยๆตอด จะตายแล้วผมจะตายผมกำลังจะตาย โอ้โห อือ คือต้องรอให้มันตีก่อนเหรอ โอ้ยดีนะไม่โดนนะเกือบละ เอ๊ะ เอ้ยโอ้โห โอ้ยผมว่า <laughs> ไม่นะ ไม่ ตายด่านแรกตายด่านแรกเหรอ โดนแน่ เออ ไปหมดเลยโซ เฮ้ยเก็บโซก่อน เดี๋ยว โอเค สวยเลย อุ้ย อืมทีมเข้าไป ไม่นะโกเลม เราคือพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอ ไม่ อย่ามาตี โอ้ย โอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนเราไม่มีใครตีโดนเลยฮะตอนนี้ โอ้โหมันตีโดน อือกิ้งทีนึง อุ้ยโดน อืม อุ้ย อือ เออ อือ อือ อ๋อลืมไป <laughs> มันหมด อ๋อ สวย เออต่อไป ต่อไป ฮึบ ตีแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย กิ้งหลบนี่ไปไง อุ้ย นี่ไง กิ้งหลบ อุ้ย อืม ตีกิ้งตี อุ้ยโดนเหรอ โอ้ย อุ้ยหลบทันแล้ว เอ้ยหลบทัน เออหลบทันเว้ย หมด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 สายไม่ได้หมดรอรอรอตายแล้วลูกตายแล้วครับทีเดียวทีเดียวครับผมทีเดียวผมจะ รอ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 ตีหลบตีหลบตีกิ้งตีกิ้งตีกิ้งแล้วจังหวะนี้เข้ามาจังหวะนี้เข้ามากิ้งหลบไปก่อนผมว่าคุณจะไม่ล่วงตายเรียบร้อย อ้า โหอลังการมาก เรียบร้อย วิ โอ้โหนี่แบบว่าตัวแรกในเลือดเราเพิ่มมาหลอดเท่านี้เลยเหรอแสดงว่าไอ้ตัวนั้นน่ะไอ้ตัวใหญ่ๆซอมบี้ตัวใหญ่ตัวนั้นน่ะมันแบบว่าอาจจะต้องแบบต้องการมากกว่านี้ได้บอนไฟละ อ่า โอเค ผมว่าไอ้ตัวนั้นต้องเลือดเยอะกว่านี้ครับแล้วก็แบบเหมือนจะต้องเก่งกว่านี้ด้วยนะ นี่เจอแล้ว อะไรอะ item เหรอ เหมือนจะมี item มาแล้วก็มีให้อ่านด้วย อ่าเหมือนจะกด Q เพื่อที่จะเปลี่ยนอาวุธเหรออ๋อดาบหัก เพื่ออะไรอ่ะ <laughs> โอ้ ลำพังดาบเต็มๆมันยังตียากเลยตรงนี้อ๋อมันมีโซโอ้โห skeleton ผมจะไปได้ไหมเนี่ย ไปได้ไหมครับ โอ้ โอเค เอาแล้วไง skeleton ด้วย อื้ออื้ออื้อโอ้อ้าวตายแล้วล่ะ โอเค ได้กระดูกครับ เอ้ย ขึ้นมาขึ้นมา โอเค หนึ่งตัว อุ้ย หนึ่งตัว อุ้ย โดนโดนโดนเรียบร้อย กิ้งไม่ค่อยทันเท่าไหร่ แต่กระโดดเนี่ย ตรงนี้ก็มีครับ เฮ้ยนี่ไงได้โล่แล้ว เฮ้ย ข้างหน้าซอมบี้มีมีดใช่ปะเนี่ย โอ้ยนี่ไงว่าแล้วแล้วผมจะใส่โล่ไง เดี๋ยวก่อนครับพี่ใส่โล่ไงวะนะ มาอุ้ย อือ อือ เฮ้ยถึกด้วย ถึกด้วย ถึกด้วย แม่งถึก ถึกด้วย ผมเข้าไปข้างในก่อนแล้วกัน ดูว่ามีอะไร หรือก็ความอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเต็มโอเคครับมา เอาไหนอะบอลฟ้าเอานี่ไง เรียบร้อย อ่าอุ้ย ผมว่านะที่นี่น่าจะเป็นแบบว่าอัพอาวุธแน่เลยเทียน นั่งพรก่อนแล้วกัน เอ้า ผมพามาไหนอะ อ๋อมัน เดี๋ยว มังกร ผมสู้มังกรเหรอยังไม่พร้อมมั้ง กลับก่อนกลับ เออนี่ นี่ไง ผมเจอแล้ว ที่แบบว่าเอาไว้อัปเกรดโอ้ในที่สุดเราก็เจอ เออ โอเคนะผมก็สำหรับ part นี้นะฮะก็พักไว้เท่านี้ก่อนละกันนะผมก็มาลองเล่นให้ดูก่อนว่าโอเคไหมนะครับสำหรับเกมนี้นะผมถ้าชื่นชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยกันนะครับแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผม goodbye ฮะ